สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมอยู่กับผมตั้มทีวีนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มาที่เดิมนะครับผมมาดูปั๊มน้ำนะครับ เหมือนเดิมนะครับ พอดี ผมไป <coughs> ส่งแม่ที่โรงพยาบาลนะครับ ไปหาหมอนะครับ หมอนัดนะครับ นี้คุณพ่อเขาโทรไปบอกว่าน้ำไม่ไหลนะครับผมไม่ไหลเหมือนเดิมนะครับผม ก็เลยนะครับผม กินข้าวเสร็จแล้วก็รีบมานะครับผมรีบมาดูนะครับพอมาถึงยังไม่ได้ทำอะไรนะครับผมก็น้ำไหลนะครับ น้ำไหลพุ่งจวดเลยครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยลงจากรถปิดประตูน้ำไหลนะครับ คุณพ่อเจ้าของก็ดีใจนะครับผม สงสัยจะกลัวช่างนะครับผมมาถึงไม่ได้ทำอะไรนะครับ ดูแล้วแผงที่เขาติดตั้งไว้นะครับ ไม่ได้องศานะครับ ไม่ได้องศากับแดดนะครับผมเพราะว่ามันเฉียงเกินไปนะครับผม นี้แดดมันขึ้นมาแล้ว มันผลิตไฟได้ไม่เต็มที่นะครับ มันก็เลย ทำงานยังไม่ได้นะครับ ก็เลยว่าจะ มาย้ายแผงให้นะครับผม แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอาของมานะครับผม ก็รอให้แกทำโครงให้ก่อนนะครับผม จะมาย้ายแผงให้นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ว่าน้ำไหลแรงไหมนะครับผม ก่อนจะไปชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็ไปชมกันเลย นี่นะครับผมรถผมเข้าไม่กล้าเข้ามาตรงนี้เป็นดินออกทรายๆนิดนึงกลัวมันติดนะครับจอดไว้ข้างหน้านะครับผม ก็ตรงนี้เป็นสระนะครับ ที่ถ่ายลงเมื่อวานนะครับผมนี่ตรงนี้เป็นเถียงนานะครับผม นี่นะครับ ก็เมื่อกี้นะครับ เดินยังไม่ทำอะไรนะครับผมเดินไปถึง ตรงปั๊มน้ำนะครับ น้ำไหลเลยนะครับผมตกใจนะครับสงสัยแดดมันจะขยับมาได้องศาพอดีกับแผง นี่นะครับ ที่แรกไม่มีน้ำนะผมในโอ่งนี่เต็มแล้วนะครับ น้ำใสด้วยนะครับผม นี่ นะครับผม ไหลแล้วนะครับผม มีน้ำใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูตรง <laughs> ดีใจ <laughs> เอาแม่บอกความรู้สึกนะครับ เป็นยังไงครับ น้ำไหลเมื่อกี้
ความรู้สึกดีใจมากมีน้ำไหลช่างมาไหลเลย
<laughs> โอ้นะครับ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ
<laughs> ยังไม่ทำอะไรเลย
<laughs> นะครับ
ช่างมาถึงไหลเลยตกใจหมดเลย
นี่ดูคุณพ่อนะผม
พ่อใหญ่ขยันตกใจหมดเลย
<laughs> คุณพ่อก็ตกใจนะครับ มาถึง
อีพ่อตกใจเร็วๆ
น้ำพุ่งเลย นี่นะครับ
แสดงความดีใจนะเรา
ตรงนี้ เป็นปั๊ม ต่อตรงนะผมนี่นะครับผมน้ำ เป็นปั๊มนิ้วหนึ่งนะครับ น้ำออกนิ้วหนึ่งนะครับ นี่ ก็คือถ้าแดดมา มันก็จะทำงานเลยนะผมเป็นแบบ เป็นต่อตรงนะผมแผงครับตรงนี้ครับ ไว้ตรงนี้แหละเฉียงไปหนุนนิดนึง
เสียงอยู่นั่น
ครับเฉียงไม่ต้องเฉียงมาก นี่น้ำจะรุดแล้วเนี่ย
อ้าวล้นแล้วน้ำเต็ม
พุ่งออกเลย
น้ำไหล
<laughs> นี่ครับคุณพ่อดีใจนะครับ น้ำ โอ้รุดตรงนี้พ่อตรงนี้ไม่ได้ทากาวบ่รุดนี่ <laughs>
บ่
<laughs> นะครับนี่ ปล่อย หันลงน้องสาเลยผมว่า หันเอาต่อท่อพุ่งลงน้องสาเลยคันเต็มแล้ว
เอาลงน้องสายไปทางพุ่น
นะครับ
อันนี้น้ำใส่
มันเต็มแล้วก็ลง
ตอนนั้นสิหันหมุนไปพุ่นลงเลย
ครับ ท่อตัวนี้ก็หมุนแล้วก็ไปเลยนะครับ
ต่อลงหันเลย
ไหลแล้ว ตัวนี้ก็ แกจะเอาดินเข้านะครับผมอัดให้มันแน่นนะครับผมจะเอาแท่งน้ำขึ้นวางตรงนี้นะครับ
จากอันนั้น มันติมแข็งไว้แล้ว
นี่นะครับผม ตรงนั้นเป็นฟาร์มกบนะครับผมสำหรับใครสนใจลูกกบนะผมเม้นมาเลยนะครับ นี่ แดด พอดีเลยตอนนี้แดดอยู่ที่ตอนเที่ยงนะครับตอนนี้ประมาณตอนเที่ยงนะครับ 12 นาฬิกานะครับถึงจะทำงานนะผมเพราะว่าองศามันเฉียงเกินไปนะครับแผง เฉียงเกือบ45เลยนะครับผมตามหลังคานะครับผม ต้องขยับย้ายมาอีกที่หนึ่งนะครับผม
ติดต่อไปนี่บ่ได้ใส่วันนะ
ตั้งองศาใหม่ ตัวนี้ ต่อ ถ้าเราอันนี้ต่อขึ้นแท้งไปเลยเวลาเราจะต่อไปใช้เราต่อ
นี่ต่อนี่มา
ออกจากไอตัวแท้งนั้น
แล้วบุญ บ่ได้หดน้ำ น้ำแท่งปลา
โอเคครับผม นี่ พาเพื่อนๆดู
มันบ่หลายมันบ่หลายมันเกลียด ที่ว่าเกลียด
<laughs> นี่ก็ที่นี่ก็ใส่ตัวนี้ป่ะ
ทางจ้า
เออ
<laughs> นี่เป็นบ่อกุ้งนะครับผม ฝนก็จะตกอีกแล้วแต่ว่าแดดก็ออกห่อน
กำลังเพาะไว้เวลาน้ำเต็มสระก็สิย้ายลงบ่อน่ะ
ครับ ที่นี่ก็สบายแล้ววันนี้
ย้ายลงบ่อใหญ่
ครับ
ย้ายบ่อกุ้งฝอยลงจักสองบ่อพ่อ
นี่นะครับผม
โอ้ยบอกกูบ่น้อย
พี่แม่เจ้าของครับ
แห้ง
โอ้ย
<laughs>
ให้มันขยายหลายๆ
จะเลี้ยงทุกอย่างนะครับไว้ขายนะผมนี่
เลี้ยงทุกอย่างถ้าจะกินกุ้งก็เอากุ้งจะกินกบเอากบจะกินปลาเอาปลา
<laughs> เออ เอาหอยมาลงน้ำ <laughs>
ถ้าจะกินหอยกินปูก็มีหมดนั่นละ
หมอมันสิได้เอาลงอยู่
เรียบร้อยนะครับผม
มีผักมีอะไร
ก็
น้องใหญ่น่ะน้อง
<laughs>
เพิ่งจะเริ่มต้นเนาะ
เอ้ย น้อง
นี่นะครับ
ก็คันได้เลือกสำนักคือได้การนู้เลือก
พ่อบ่ต้องเอาเลิกบ่ต้องเอาเลิก
<laughs> ขุดแล้วล่ะ
พ่อแล้ว นี่ก็เลิกแล้ว
พอเถอะฝนตกมามันไปนะ
มันบ่ไหลเท่าไหร่ดอก
กันเป่งน้ำใส่นี่หลายๆแล้วบัดนี้สูบจากนี่เติมนี่หลายๆแล้วเฮาวางท่อนี้ไว้เวลาเราเติมนี่เรื่อยๆเนาะกลางเว้นดีกว่ามันไหลออกซื่อๆนะแม่ให้มันไหลผุ่นลงให้หน้าไปเลยนะ
มันมีน้ำมันก็สดชื่นเฮ้ยมันมีน้ำมันก็ มา
<laughs> นี่นะครับ <laughs> ดีใจ <laughs> ดีใจนะครับ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาอีกครั้งนะครับผม นี่ แดดร้อนนิดนึงครับฝนเพิ่งตกมาเมื่อกี้ฟ้าหลังฝนมันจะร้อนนะครับ นี่ สุดยอด ข้าวก็ จะเจอน้ำนิดนึงครับน่าจะ สดชื่นนิดนึง แต่ว่ามีแต่หญ้า <laughs>
บ้านเขาแต่ว่ามีแต่หญ้า
มันแรงเนาะถ้ามันไม่แรงมันก็จะน่าจะงามกว่านี้ นี่ผักบุ้ง โอเคครับคลิปนี้ก็เดินทางมา5 นาทีแล้วครับผมก็ไม่มีอะไรครับวันนี้ดีใจที่น้ำมันขึ้น <laughs> นะครับผมก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ วันนี้
โชว์น้ำหน่อยเร็ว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 
โชว์น้ำครับเติมน้ำเติมน้ำ
มาดิ โชว์น้ำหน่อยโชว์น้ำหน่อย
<laughs> นี่นะครับผมคุณแม่ดีใจนะครับ นี่น้ำไหลครับผม
โชว์แล้วเนาะน้ำมันมากอะโชว์เนี่ย
<laughs> น้ำจาก
แห้งหลาย
ปั๊มโซล่าเซลล์นะครับเป็นปั๊ม250 วัตต์นะครับผมใช้แผง300แผงโมโน330 1แผงนะครับผม ก็เขาต่อตรงไว้เลยนะครับผมไม่มีตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ บาดาลเป็นบาดาล4 นิ้วนะครับผมบาดาลขนาดเล็กนะครับ
คิดมาแซวหานี่
<laughs> ของผมเจาะ5 นิ้วที่แรกของผมบ่อ4 นิ้วแหละผมก็เลยสั่งปั๊มขนาดเล็กมาใส่ทีนี้
โอ้มา
บ่อตอนนั้นมันใส่บ่ได้ผมก็เลยได้เจาะไม้วันนี้เสียดายซื้อของมาก่อนแล้วนะ เลยว่าคิดอยากเปลี่ยนเป็น2 นิ้วอยู่แต่ว่ามีเงินก่อนนะ
อ้าวโอเคค่ะ
<laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
<laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนี่นะครับผมสำหรับชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับผม <laughs> คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ